คะอันนี้มันเป็น อันนี้นะคะสบู่ที่ ได้ใช้ไปแล้วนะคะประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ นี่ค่ะ มันจะหอมอ่อนๆนะคะแล้วก็ วันนี้เราจะมาลองเล่นอะไรสนุกๆแค่ อยากรู้นะคะว่าสบู่เนี่ยมันจะดีจริงไหมมันจะทำความสะอาดได้ล้ำลึกแค่ไหนนะคะเราลองเอาปากกามาขีดมันคือเขาเรียกว่าอะไร เป็น เนี่ยมันเหมือนสิ่งสกปรกในร่างกายของเราที่เราได้เจอทุกวันทุกวันนะคะว่ามันจะรักมันจะทำความสะอาดได้อันนี้คือยังไม่ได้ล้างหน้าหน้ามันจะมันนิดนึงนะคะมันก็เลยอาจจะขีดไม่ติดค่ะ นะคะเดี๋ยวลองดูนะคะว่ามันสบู่ก้อนนี้มันจะโอ้โหหน้านี่ค่อนข้าง เป็นคนผิวผสมนะคะมันขีดไม่ติดเดี๋ยวเราหน้านี้นะ โอ้ยเหม็นจังเลยเหม็นเหม็นเหม็นมากๆเราจะมาลองดูนะคะว่าสบู่ก้อนนี้มันจะดีแค่ไหน ขีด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 นะคะอ๋อมันไม่ค่อยติดอ๋อ ลองดูนะคะโอ้ย โอ้ย ตายละ จะออกไหมเนี่ย โอ้ติดมือเลยค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองล้างหน้าดูนะคะว่าสบู่ก้อนนี้มันจะดีขนาดไหนนะคะ รอสักครู่นะคะ ค่ะ แล้วก็สบู่อันนี้นะคะกลิ่นมันจะหอมอ่อนๆนะคะเพราะว่ามีส่วนผสมของขมิ้นด้วยนะคะ ซึ่งมันจะทำความสะอาดชะล้าง นะคะ สบู่เนื้อฟองนะคะนี่นะคะฟอง ลุ้นไปด้วยกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ตายแล้วตายแล้ว <laughs> มันจะออกไหมคะ แต่ตั้งแต่ใช้มามีความรู้สึกว่าสบู่เนี่ยใช้แล้วหน้ามันนิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ มีความรู้สึกว่าหน้ามันขาวขึ้นแล้วก็ สบู่ราคามันไม่แพงนะคะแค่หลักร้อยก็เลยถูทั้งตัวเลยแบบไม่เสียดายเงินนะคะเพราะว่า เดี๋ยวลองดูนะคะ จริงๆเขาก็ให้เรามาร์กหน้าได้นะคะทุกวันปกติจะอาบน้ำ แล้วก็จะมาร์กหน้าทิ้งไว้พอเราทำอะไรเสร็จเราก็จะล้างหน้าออกใช้มาเป็นอาทิตย์กว่าได้แล้วนะคะมันก็ยังหน้าไม่แห้งนะคะ มีความหน้ามันก็ยังมันอยู่เท่าที่เห็นที่เท่าระปากกาขีดให้ดูนะคะ เป็นสีชมพูเลยอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่าจะล้างออกไหมนะคะ โอ้โห นี่ก็เพราะว่าไม่เคยได้ยินมาว่าสบู่ที่ดีมันจะไม่แสบตาอันนี้ก็ไม่แสบตาเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวขอล้างหน้าก่อนนะคะ เป็นไงคะ อันนี้คือ ล้างรอบแรกนะคะ รู้สึกหน้าขาวขึ้นแล้วก็ มันหน้านุ่มขึ้นนะคะ อย่างนี้มันก็ ล้างอีกครั้งมันก็น่าจะโอเคนะคะ แบบนี้พี่คิดว่ามันผ่านนะคะ เพื่อนๆคิดยังไงบ้างคะ เห็นด้วยกันไหมคะ ก็ เดี๋ยวมันจะคลิปยาวไปก็เอาเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ